รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมได้เวลาของรายการเพื่อชีวิตและสุขภาพเพื่อสุขภาพที่ดีของคนไทยทุกคนคุณผู้ชมอยู่กับหงธิตารีวงศ์สว่างพาณิชย์เช่นเคยนะคะ คุณผู้ชมเป็นอีกคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่มีอาการปวดศีรษะบ่อยๆแต่ไม่แน่ใจว่าอาการนั้นเป็นอาการของโรคไมเกรนหรือเปล่าลองสังเกตอาการดูนะคะว่ามีอาการปวดตุ๊บๆเป็นจังหวะปวดหัวข้างเดียวหรือว่าปวดมากขึ้นเมื่อเวลาขยับตัวหรือบางท่านอาจจะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนมากขึ้นด้วยนะคะนั่นแหละค่ะคุณผู้ชมอาจจะเป็นโรคไมเกรนก็ได้ค่ะแต่ว่าหลายๆคนนะคะอาจจะมีวิธีการแก้ไขที่ไม่ถูกต้องหรือว่าไม่ดีพอนั่นก็คือการทานยาแก้ปวดซึ่งอาจจะเป็นที่มาของอาการติดยาก็ได้ค่ะและวันนี้นะคะหงมาขอคำแนะนำจากคุณหมอแวสมิงแวหามะแพทย์อายุรเวชและการแพทย์แผนไทยประยุกต์ผู้เชี่ยวชาญด้านการรักษาไมเกรนค่ะและตอนนี้หงนั่งอยู่กับคุณหมอแล้วค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอ คุณหมอแววันนี้หงอยากจะมาถามถึงเรื่องไมเกรนค่ะอยากรู้ว่าจริงๆคนในปัจจุบันอาจจะเป็นเยอะนะเพราะว่าถามไปถามมาก็บอกว่าเป็นไมเกรนอยากรู้ว่าจริงๆแล้วอาการของโรคไมเกรนเป็นยังไงคะคุณหมอ
ครับ ครับ หมอจะพูดถึง เบื้องต้นก่อนนะครับ ในรอบที่แล้วหมอได้คุยเรื่องของโรคปวดศีรษะเรื้อรังนะฮะ
ค่ะ
ไมเกรนอาการหลักๆนะครับ ที่สังเกตเห็นได้ชัดเจนคือ ปวดรุนแรง
อืม
ฮะจะต่างกับจะปวดศีรษะธรรมดา
ค่ะ
ฮะปวดรุนแรงยังไงนะฮะ
อืม
ระยะเวลาการปวด
ค่ะ
นานนะฮะนานไม่ถึง เจ็ดถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง
โอ
หรือ้ข้ามวันข้ามคืนเลย
ค่ะ
นะอย่างนี้ปวดรุนแรงนะฮะ
ปวดต่อเนื่องยาวๆข้ามวันอา
ต่อเนื่องยาวๆข้ามวัน นอกจากปวดแล้วเนี่ยมันจะมีอาการอื่นๆตามมาด้วย
ค่ะ
อย่างเช่น คลื่นไส้
อืม
นะฮะ คลื่นไส้รู้สึกจะอาเจียน
อืม
นะฮะผะอืดผะอม
ค่ะ
นะฮะ ปวดกระบอกตาปวดท้ายทอย
อืม ค่ะ
นะฮะ ปวดขมับ
อา
หูอื้อ
อา
ฮะ รวมทั้งหมดจนสุดท้ายคืออาเจียนฮะอันนี้ลักษณะเด่นของไมเกรน
อืม ค่ะ
ฮะ อีกอย่างหนึ่งฮะ นอกจากปวดแล้วเนี่ยยังมีตาพร่าอีก
ตาพร่า
ครับผมตาตามองแบบ
มองไม่ค่อยชัด
ไม่ค่อยชัดนะเบลอเบลอนะฮะอันนี้คือ
เบลอๆอืม
อาการหลักของไมเกรนนะครับ
ค่ะ อย่างนี้อยากรู้ถึงสาเหตุ เพราะว่าหลายคนบอกว่ายังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด อันนี้จริงๆแล้วเรารู้สาเหตุของไมเกรนไหมคะคุณหมอ
ปัจจุบันนี้สาเหตุของไมเกรนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะทราบชัดเจน
ค่ะ
แต่พอที่จะประมาณการได้ว่าน่าจะเป็นจากอันนี้อันนี้หมอจะพูดถึงไมเกรนก่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไมเกรนเนี่ยปัจจุบันนี้มีสองประเภท และมีสองสาเหตุด้วยกัน
ค่ะ
นะฮะ ก่อนนั้นนะเราจะเข้าใจว่าไมเกรนเนี่ย ประเภทที่หนึ่งก่อนเราจะพูดถึงประเภทที่หนึ่งประเภทที่หนึ่งคือไมเกรนที่เกิดจากฮอร์โมน
ค่ะ
ฮะ นั้นหมายถึงว่าจะมีอาการ เฉพาะช่วงที่มีประจำเดือน
อื
นะฮะ
ม
ก่อนประจำเดือนจะจะมาก็จะรู้สึกปวดหรือขณะที่มีประจำเดือนมาก็จะปวด
อืม
เมื่อไหร่ประจำเดือนหมดลงไปนะฮะอาการก็จะหายไป
อันนี้คือมากับฮอร์โมน
มากับฮอร์โมน
ถ้ามากับประจำเดือนนี้ก็แสดงว่าเป็นเฉพาะในผู้หญิงเหรอคะคุณหมอ
เป็นในผู้หญิงโดยส่วนใหญ่
อืมค่ะ
นะฮะ กลุ่มนี้เป็นอาการกลุ่มที่เกิดจากฮอร์โมนลักษณะอาการก็คล้ายๆกับไมเกรนทั่วไปเหมือนกัน
ค่ะ
ปวดศีรษะปวดตาปวดกระบอกตาคลื่นไส้อาเจียน
อืม
พอประจำเดือนหมดก็จะหายไปนะฮะ
อืม ค่ะ
ประเภทที่สอง คือไมเกรนที่เกิดจากภาวะกล้ามเนื้อ เกร็งตัวเรื้อรังหรือไมเกรนที่เกิดจากกล้ามเนื้อเกร็งตัว
ค่ะ
นะอันนี้จะเกิดขึ้นได้ ทั่วไปไม่ว่าเด็ก
ค่ะ
คนทำงานผู้ใหญ่ก็จะเป็นได้ทั่วไปนะ
อืม
ลักษณะนี้อาการกลุ่มนี้ก็จะเป็นอาการที่กล่าวไปแล้วคือปวดมาก
ค่ะ
ปวดไม่หาย
อืม
สัปดาห์หนึ่งเป็น สามสี่ ครั้ง
อืม
นะฮะปวดกระบอกตาปวดตาคลื่นไส้อาเจียน
ค่ะ
รวมหมดเลยนะฮะ
อ๋อ
กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะ รักษาได้ง่ายถึงแม้จะปวดรุนแรงแต่มีวิธีรักษา
ค่ะ อ๋อ
นะแต่กลุ่มแรกที่หมอกล่าวไปจากฮอร์โมนเนี่ย รักษาได้แค่บรรเทา
เรา อืม ค่ะ
แต่ไม่หาย
อ๋อ เพราะมันมากับฮอร์โมนที่มีอยู่ในตัวเรา
ใช่ใช่อาจจะหายได้ต่อเมื่อเราหมด ฮอร์โมนไปนั่นคือตั้งแต่วัยทองห้าสิบห้าขึ้นไปก็อาจจะหมดเองแต่ทรมาน
ค่ะ โอ้โฮ คือถือว่านานเลยพอสมควร
แต่มีวิธีป้องกัน
ค่ะ
วิธีป้องกันก็ระมัดระวังอย่าให้ภาวะการหดตัวของมดลูกมากขึ้นไม่ควรทำน้ำเย็นเวลาที่ก่อนจะมีหลังมีประจำเดือนอันนั้นคือของกลุ่มที่เกิดจากฮอร์โมน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งที่อย่างที่บอกว่าเกิดจาก
อืม
เรียกว่าเกิดจากพฤติกรรมดีกว่า ถ้าเป็นแบบจากกล้ามเนื้อเกร็งตัวอย่างงี้
ใช่ครับ
ก็คือสามารถแก้ไขได้
ครับผม สามารถแก้ไขได้แล้วก็มีวิธีการรักษาด้วย
ค่ะ อืมค่ะ
ครับปัจจุบัน
ก็คือสามารถหายได้
สามารถหายได้ครับผม
อืม ค่ะ คุณหมอถามนิดหนึ่งอยากรู้ว่าไมเกรนเป็นมาจากกรรมพันธุ์หรือเปล่าคะ
ไมเกรน ไมเกรนจากกรรมพันธุ์ก็มีส่วนมีส่วนนะครับมีส่วนอย่างเช่นอย่างที่หมอบอกนะครับคุณพ่อคุณแม่เป็นไมเกรนส่วนใหญ่กลุ่มนี้จะจัดไปอยู่ในส่วนของกลุ่มที่มาจากฮอร์โมน
อื ม ค่ะ ค่ะ
นะครับ
อืม อยากรู้ว่าเรื่องของอากาศก็มีผลด้วยจริงๆแล้ว
คือไมเกรนนะครับเมื่อไหร่เกิดเมื่อไหร่มีอาการไมเกรนนะฮะไมเกรนจะเป็นเป็นสองแบ่งแบ่งสองประเภทนะฮะที่หมอกล่าวไปแล้วฮอร์โมน
ค่ะ
เอ่อพฤติกรรมหรือกล้ามเนื้อนะเกิดจากกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ส่วนที่กล่าวไปแล้วว่าแม้แต่ความร้อนความเย็นสิ่งแวดล้อมรอบๆเขาเรียกปัจจัยกระตุ้น
อ๋อ เป็นปัจจัยกระตุ้นที่ทำให้เกิดไมเกรนได้ง่ายขึ้น
ปัจจัยกระตุ้นครับ ที่ทำให้ปวดมากขึ้น
อื
นะ
ม
อย่างยกตัวอย่างไมเกรนที่เกิดจากกล้ามเนื้อวันนี้หมอจะพูดถึงเรื่องไมเกรนที่เกิดจากกล้ามเนื้อ
ค่ะ
เพราะว่าส่วนใหญ่เป็นเยอะด้วย
ค่ะ
ฮะเป็นเยอะคือเมื่อไหร่กล้ามเนื้อหดตัวเกร็งตัวไม่คลายตัวคือลักษณะนี้คือในรอบที่แล้วหมอได้กล่าวอาการของโรคกล้ามเนื้อ
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นขั้นจะเป็นบันไดที่ต่อเนื่องเลย
อันนี้เป็นขั้นกว่า <chuckles> ค่ะ
อ่านี่ขั้นเยอะกว่าคือเกร็งเกร็งนาน สามสี่ ปีเกร็งอย่างนั้นแหละครับ
ค่ะ
ต้องเป็นโรคกล้ามเนื้อก่อน
อืม
เป็นโรคกล้ามเนื้อก่อนเป็นสักสามปีแล้วไม่คลายตัว
ค่ะ
โอกาสที่จะเกิดเป็นไมเกรนสูงมาก
อื
นะฮะพอเกร็งเรื้อรังเนี่ยโอ้โหปวดทุกวันเลยครับ
ม ค่ะ
ปวดปวดแบบวันเว้นวันหรือทั้งสัปดาห์ก็เป็นทั้งเดือนก็เป็นนะฮะ
อืม อย่างนั้นคือ โอ้โฮ ทรมานในการใช้ชีวิตมาก
ทรมานในการใช้ชีวิตนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นแนวทางเนี่ยเมื่อไหร่เมื่อไหร่มีการปวดแล้วเนี่ยอย่างที่อย่างที่คุณกล่าวไปแล้วตะกี้ว่าเจอแสงเจอแดดเจอความร้อนความเย็นมันจะยิ่งเพิ่มให้เกร็งมากขึ้น
ค่ะ ก็คือถือว่าเป็นตัวกระตุ้นอย่างที่คุณหมอบอก
นะ ตัวกระตุ้นฮะ
ค่ะ
ลักษณะเด่นของไมเกรนกลุ่มกล้ามเนื้อคือจะเกร็งค้างเกร็งอย่างค้างถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะเกร็งตลอดเวลานะฮะ
อืม
คือผู้ป่วยจะปวดมากปวดน้อยแต่ไม่ลดคือมีอาการปวดตลอดเวลา
ค่ะ ก็คืออาจจะปวดเยอะขึ้น
นะฮะ
แล้วก็ปวดลดลง
น้อย
แต่ไม่หายเสียทีเดียว
ใช่ครับ ปวดอย่างเช่นปวดบ่าตึงคอปวดศีรษะปวดตาแต่ไม่รุนแรงแต่เมื่อไหร่ไปเจอปัจจัยกระตุ้น
อืม ค่ะ
อย่างเช่นเสียงดังเครียด
ยิ่งบีบเข้าไปอีก
ยิ่งยิ่งบีบเข้าไปอีกบีบถึงถึงขั้นเกร็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้อยู่ไม่ได้แล้ว
อืม ค่ะ
อยู่ไม่ได้ทำยังไงผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็ชอบอไปซื้อยาทานเองยาแก้ปวด
ค่ะ ยาแก้ปวด
ไปทานยาทานยาเสร็จแล้วคุณหมอคุณหมอก็จะจ่ายยากลุ่มคลายกล้ามเนื้อหรือยาไมเกรนตามตามมาพอกินเสร็จแล้วเนี่ยครับก็จะเกิดการคลายตัวหรือไปบล็อกการปวดได้
แล้วก็ไม่หาย <chuckles> ค่ะ อืม
นะปุ๊บแล้วก็ให้ยานอนหลับร่วมด้วยให้หลับนะพอหลับเสร็จแล้วเนี่ยที่หมอบอกกล่าวไปแล้วมันเกร็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ไหมครับเกร็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอกินยากลุ่มนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะลดลงทันที
อืม ทำให้รู้สึกว่า เฮ้ย กินแล้วมันหาย
กินแล้วดีขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้สดชื่นยังรู้สึกตึงๆอยู่อย่างนั้นกับชีวิตประจำวันนะครับ
กินแล้วมันดีขึ้น ค่ะ
อยู่อย่างนั้นแหละครับ
แต่ทำให้อยู่ไหวขึ้นคือดีขึ้น
อยู่ไหวขึ้น พอพรุ่งนี้ไปทำงานใหม่เจอความเครียดใหม่
อา กลายเป็นร้อยเหมือนเดิม
สองสามวันก็เป็นร้อยเหมือนเดิมก็ต้องทานยาตลอด
อ๋อ
ทานยาจนที่ว่าติดยาแล้ว
ค่ะ
และที่สำคัญยากลุ่มไมเกรนนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีคาเฟอีนฮะจะมีคาเฟอีนร่วมด้วย
อืม ค่ะ
ฮะ
ก็คือทำให้ติดได้
คาเฟอีนจะติดได้นะฮะและลักษณะคาเฟอีนค่อนข้างจะเยอะมากนะ
อืม อืม
บางทีเนี่ยผู้ป่วยกินแต่ละแต่ละรายของผู้ป่วยกินส่วนใหญ่ก็จะเป็น สามสี่ ปีจนติดยาแล้วเขา
ค่ะ
อาจจะติดคาเฟอีนแล้ว จึงการวิเคราะห์ของหมอค่อนข้างยากขึ้นนะเราแยกไม่ออกว่า
อืม
ผู้ป่วยรายนี้เป็นไมเกรนเกิดจากการติดยาหรือไมเกรนแท้
อืม ค่ะอ๋อ
นะหรือ บางทีไมเกรนหายแล้วแต่ร่างกายเนี่ย
ค่ะ ต้องการกาเฟอีน
ต้องการคาเฟอีนเมื่อไหร่ต้องการคาเฟอีน
อืม
ร่างกายก็จะเลียนแบบอาการไมเกรนทุกชนิดนะฮะ
อ๋อ
ทุกชนิดกินยาอย่างอื่นไม่อยู่แล้วต้องกินยาที่ผสมคาเฟอีนถึงจะหาย
ต้องกินยาตัวเดิมที่เคยกิน
ใช่ ใช่ครับ
ดังนั้นก็เลย
ครับสันนิษฐานว่า
สันนิษฐานว่าเป็นไมเกรนยังไม่หาย
ไมเกรนบางทีหายแล้วแต่ติดยา
อ๋อ
ติดยาครับอันนี้สำคัญมากดังนั้นถ้าเป็นไปได้เนี่ยควรรับประทานยา และไม่ควรซื้อยากินเอง
ค่ะ
ควรปรึกษาแพทย์เพราะยาไมเกรนส่วนใหญ่จะติด และแยกไม่ออกว่าไมเกรนหายหรือไม่หาย
อืม ค่ะ
หรือไมเกรนเกิดจากการติดยาอันนี้สำคัญมากนะครับ
อืม ค่ะ คุณหมอถามถึงอาการนิดหนึ่ง รู้มาว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วคนที่เป็นไมเกรนจะมีอาการเริ่มต้นก่อนเป็นใช่ไหมคะ?
ครับผม อาการเริ่มต้นนี้ชัดเจนนะครับคือ จะรู้สึกตาพร่า
ค่ะ
ตาพร่ารู้สึกตึงต้นคอตึงอย่างแรงรู้สึกปวดท้ายทอย
อืม อืม
อาการเริ่มต้นครับปวดท้าย
คือยังไม่ปวดหัว แต่ว่าตึง
ยังยังแต่ไมเกรนมีจุดเด่นนะครับ
ๆไปก่อน ค่ะ
ต่างจากโรคออฟฟิศซินโดรม
ค่ะ
คือปวดเลย
อ๋อ
ครับไม่บอกเตือนล่วงหน้า
จะมา มาเลย
มามาเลยครับไมเกรนแต่เป็นโรคกล้ามเนื้อที่หรือเรียกว่าโรคออฟฟิศซินโดรมเนี่ย
อืม ค่ะ
จะเป็นละ แต่ละขั้นปวดนู่ปวดคอปวดบ่าแล้วก็ค่อยปวดแล้วก็หายเลย
แล้วงี้ก็
แต่ไมเกรนจะไม่ไม่เตือนล่วงหน้า
อ๋อ ไม่บอกไม่กล่าว
อยู่ๆเดินไปในตลาดเจอนิดหน่อยก็ปวดแล้ว
อืม
นี่คือไมเกรนนะครับ
ค่ะ แล้วอาการเริ่มต้นก็คือจะบอก อย่างที่บอกว่าจะตึง
อาจจะรู้สึกตาพร่าก่อนรู้สึกตึงๆฮะแล้วก็บางคนรู้สึกจะง่วงนอนหาวเรอ
ๆค่ะ อื
ฮะก็นี่คือแต่ผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็จะรู้แล้วว่า
ม อาการนำของไมเกรน
ไมเกรนจะมาแล้วจะมาแล้วฮะ
จะมาแล้ว อา อย่างงี้อยากรู้ถึงการแพทย์
ครับ
ทางเลือกโดยไม่ใช้ยา
ครับ ครับผม
ค่ะ
เอ่อสำคัญมากเลยครับไมเกรนนั้นที่กล่าวไปแล้วนะครับคือ ผู้ป่วยชอบซื้อยากินเอง
ยาแก้ปวดค่ะ
ยาแก้ปวดนะครับอันดับแรกจะเป็นปวดศีรษะหรือปวดต้นคอก็ยาแก้ปวดก่อนนะฮะแต่ว่าจะขอเตือนนิดนึงการใช้ยาในกลุ่มไมเกรนต้องระมัดระวังเพราะยาบางชนิด
ค่ะ ค่ะ
จะทำให้ผู้ป่วยติดยาด้วย
อืม
นะควรที่ ไม่ควร ซื้อยารับประทานเองควรปรึกษาแพทย์เพราะแพทย์จะได้ควบคุมการใช้ยา
ค่ะ
นะฮะอันนี้คือวิธีการถ้าจำเป็นต้องใช้ยาปัจจุบัน
ค่ะ ก็คือใช้ ใช้ร่วมด้วยได้
ใช้ร่วมด้วยแต่วันนี้หมอจะพูดถึงอีกวิธีหนึ่งนะฮะซึ่งเป็นวิธีที่
ค่ะ ไม่ใช้ยาเลย
ไม่ใช้ยานะฮะ
อืม
ก็จะช่วยป้องกัน
ค่ะ
นะและก็ช่วยลดภาวะการติดยาได้ดี
ค่ะ
นะนั้นวิธี แพทย์ทางเลือก
ค่ะ
นะวิธีแพทย์ทางเลือกก็ โดยรวมแล้วเนี่ยคุณหมอก็ต้อง ซักประวัติผู้ป่วยก่อน
ค่ะ
นะสำคัญมากผู้ป่วยก็ต้องมาพบหมอ
ซักประวัติหนูก็ได้ค่ะคุณหมอ <laughs> หนูก็เป็นค่ะ
ซักประวัติผู้ป่วยว่าลักษณะ ลักษณะพฤติกรรมอาการแต่ละวันลักษณะของอาการ
ค่ะ
เป็นอย่างไรนะแล้วก็นอกจากนั้นต้องรู้สิ่งแวดล้อมรอบๆตัว
อืม ค่ะ
นะสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเป็นอย่างไร
ค่ะ
นะ หลังจากนั้นพอได้ประวัติสมบูรณ์แล้วเนี่ย ถ้าเรารู้แน่ว่าผู้ป่วยรายนี้เกิดจากกล้ามเนื้อ
ค่ะ
นะเราก็จะประเมิน เขาเรียกว่าวิธีประเมินกล้ามเนื้อ ประเมินกล้ามเนื้อเราจะวัด ลักษณะของกล้ามเนื้อมีความตึงตัวมากน้อยแค่ไหนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ซึ่งคุณหมอก็จะมีเครื่องมือวัด
อืม ค่ะ
ถ้าลักษณะ การตึงตัวเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในขั้นที่ต้องได้รับการรักษานะพอเราประเมินเสร็จแล้วเราก็ต้องหาตำแหน่ง
ค่ะ
ตำแหน่งที่ว่า trigger point อีกนั่นแหละครับ
อา
แต่ลักษณะของ trigger point ของไมเกรนจะต่างกันนิดนึงคือ จะไม่เป็นจุด
อ้อ
คือจะเป็นจุดหลายๆหลายๆจุดมารวมกันเป็นแผ่น
อ๋อคือรุนแรงกว่า
แสดงว่ารุนแรง รุนแรงกว่านะครับนะ
อ๋อ
ดังนั้นเราก็ต้องหาจุดจุดที่มันเป็นจุดใหญ่สุด
ค่ะ
อ่าจุดที่มันเป็นก้อนที่ trigger point ที่ใหญ่สุดเนี่ย
ค่ะ อยู่ตรงไหน
อยู่ตรงไหน
อืม
และทำการรักษาตรงนั้นเลยครับอย่างเช่นอาจจะกดจุด
อืม ค่ะ
อย่างเช่น กดจุดมากกว่าโรคกล้ามเนื้ออื่นๆนะอย่างใช้เวลามากกว่า
ค่ะ อืม
นะเพราะกดจุดเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะมีการฝังเข็มลงไปบนก้อนนั้น
ค่ะ
ค้างสามนาที
ค่ะ
นะฮะเพื่อให้กระตุ้นระบบไหลเวียนเลือดมาเลี้ยง นะดังนั้นการรักษาไมเกรนในรูปแบบของการแพทย์ทางเลือกก็ จะใช้วิธีสองวิธีที่หมอกล่าวไปแล้วคือกดจุดบน trigger point
ค่ะ
กับการใช้ฝังเข็มบน trigger point
อืมค่ะ
ครับผม ก็เป็นวิธีที่ค่อนข้างจะทำให้ กล้ามเนื้อที่เกร็งตัวนี้คลายได้เร็วที่สุด
อื
นะ
ม
เลือดมาเลี้ยงบริเวณ ส่วนกล้ามเนื้อคอบ่า กล้ามเนื้อตาเนี่ยได้เร็ว
ค่ะ
จะทำให้ลดการปวดไมเกรนได้ด้วย
ค่ะ คุณหมอถามหน่อยว่าวิธีการหา
ครับ
trigger point ของไมเกรน อย่างที่บอกว่าเป็นแผ่นๆอย่างนี้เราสามารถหาเองได้ไหมคะคุณหมอ
ครับผม คือ เอ่อจะหาเองได้แต่เราจะไม่รู้ว่า trigger point อยู่ไหนเพราะมันมันแข็งทั้งหมด
อ๋อ มันจะเป็นแผ่น
อ่า
คือหาค่อนข้างยาก
หาค่อนข้างยากครับผม
ค่ะมาหาคุณหมอดีกว่าใช่ไหมคะ
ควรควรครับควรที่จะให้ปรึกษากับหมอนะครับ
อืม ค่ะ ก็คืออาจจะมีการกดจุดด้วย
ครับผม
แล้วก็ฝังเข็มร่วมด้วย
ร่วมด้วย
ค่ะ อย่างนี้อยากอยากรู้ว่าวิธีการรักษาคือต้องนานแค่ไหนคะคุณหมอ
ครับผม
อย่างเช่นมาหาคุณหมอถี่ขนาดไหน กดระยะเวลาต่อครั้งนี้นานขนาดไหนคะ
ครับผม เอ่อในช่วงแรกเนี่ยเมื่อได้รับการทำประวัติแล้วเนี่ยเราก็จะประเมินผู้ป่วยแต่ละรายนะฮะว่าเป็นนานแค่ไหนเบื้องต้นเราก็จะให้
ค่ะ อืม
เขาเรียกว่าประเมินก่อนเป็นการรักษารูปแบบประเมินคือหกครั้ง
ค่ะ ค่ะ
นะในหกครั้งแรกเนี่ยเราจะประเมินว่า ถ้าทำหกครั้งแล้วดีขึ้น
อืม
นั่นแสดงว่าเราจะทำไม่เกินสิบสองครั้งหรือไม่เกินยี่สิบครั้งผู้ป่วยก็จะดีขึ้นแต่บางรายทำไปแล้วหกครั้ง
อืม ค่ะ
นะฮะ ยังไม่ดีขึ้นงั้นเดี๋ยวเราจะประเมินขั้นละเอียดอีกทีหนึ่งว่าเราควรรักษาวิธีนี้อีกหรือไม่
ค่ะ อืม
นะฮะถ้า บางทีเราต้องหาสาเหตุอื่นแล้วอาจจะไม่ใช่ไมเกรนแล้ว
ค่ะ
อาจจะเป็นลักษณะ หลอดเลือดตีบ
อืม
อ่าอันนี้เราก็ต้องหาวิธีอื่นอีก อ่าครับผมแล้ว
อ๋อก็คือถ้าแก้วิธีนั้นไม่หาย ก็คืออาจจริงๆอาจจะไม่ใช่ไมเกรนก็ได้
ครับผม อาจจะไม่ใช่ไมเกรนก็ได้
อืมค่ะ
ครับผม
แล้วถ้าสมมติว่าเราเป็นไมเกรน
ครับ
วิธีการกดจุด แล้วสมมติว่าเรารู้แล้วว่าแผ่นอยู่ตรงไหน คุณหมอบอกแล้วอย่างนี้
ครับ
เราสามารถคือช่วยคุณหมอได้ไหม
ครับ
เวลาแบบเราไม่ ไม่ได้มาตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ กดด้วยตัวเองได้หรือเปล่าคะคุณหมอ
เอ่อไมเกรนค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งแต่เราก็จะมีวิธีป้องกัน
อืม ค่ะ
วิธีการแก้เบื้องต้นวิธีการลดอาการปวดจากมากให้เหลือน้อย
ค่ะ
นะครับอย่างเช่น ไมเกรนนะครับ เมื่อไหร่ปวดแล้วถึงขั้นปวดตาร่วมด้วยเนี่ยอันดับแรกคือควรควรใช้ความเย็น
อืม
ห้ามใช้ความร้อนนะครับ
ค่ะ
ควรใช้ความ
เพราะอะไรคะคุณหมอ ทำไมถึงเป็นความเย็น
คือความเย็นเนี่ยมันจะลด
ความตึงเครียดเหรอคะ
ความตึงเครียดจะลด
อื ม
มันจะทำให้กล้ามเนื้อเนี่ย ผ่อนคลายได้นะฮะแต่ถ้าใช้ความร้อนเมื่อไหร่ไมเกรนมันจะตรงข้ามถ้าเป็นโรคกล้ามเนื้อให้ใช้ความร้อนแต่ไมเกรนใช้ความร้อนเมื่อไหร่มันกระตุ้น
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะยิ่งกระตุ้น
กระตุ้นให้ปวด อ่าให้ปวด
เราต้องใช้ความเย็นใช้ยังไงคะคุณหมอ
ใช้ความเย็น ใช้ความเย็นเช่นถ้าปวดที่ต้นคอลามมาที่ท้ายทอยเนี่ยควรใช้ความเย็นประคบ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ท้ายทอยหลังจากนั้น ใช้ความเย็น ไปประคบที่ตา
ค่ะ
ร่วมด้วยนะ
อืม
อันที่สองแล้วก็ ถ้าเป็นถึงขั้นรู้สึกผะอืดผะอมคลื่นไส้ด้วยเนี่ย แนะนำให้รับประทานน้ำขิง
อืม
น้ำขิงก็จะช่วยให้ เลือดโฟลว์ดีขึ้น ระบบไหลเวียนดีขึ้นนะก็จะช่วยได้แล้วก็การหลับ
อืม
การหลับในที่มืดไมเกรนก็จะช่วยลดได้
ค่ะ
อย่างเช่นรู้สึกปวดแล้วเนี่ยไปไปในห้องปิดไฟทั้งหมด แล้วก็หลับก็จะช่วยได้นะ
อืม
ฮะ
คุณหมอถามนิดนึง คุณหมอบอกว่าให้ใช้ความเย็น แต่ว่าน้ำขิงมันหนูว่ามันร้อน
ครับ
อย่างนี้มันช่วยยังไงคะคุณหมอ
เอ่อ ลักษณะการทำงานต่างกันน้ำขิงเนี่ยก็จะช่วยระบบภายในนะกระตุ้นระบบการไหลเวียนที่ดีนะฮะ
อ๋อ ค่ะ อืม
ส่วนความร้อนคือความความเย็นจะใช้ให้กล้ามเนื้อเนี่ยหยุดการบีบตัวหยุดการคลายตัวแบบตึ๊บตึ๊บความเย็นก็จะไปบล็อกไว้ก่อน
อ๋อค่ะคุณหมออย่างนี้
ครับผม
ถ้าแบบตามธรรมชาติการออกกำลังกายช่วยไหมคะคุณหมอ
การออกกำลังอันนี้เอาสำคัญมากการออกกำลังกายนะครับคือในผู้ป่วยที่เป็นไมเกรนนะครับหมอจะห้ามก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม
ห้ามเด็ดขาดจนกว่าไมเกรนจะหายก่อนเพราะว่าคนที่เป็นไมเกรนเนี่ยจะสังเกตบางบางบางรายรู้สึกว่าตัวเองตึงแล้วไปออกกำลังกายยิ่งให้ปวดขึ้น
อืม
คือภาวะการเกิดไมเกรนจากกล้ามเนื้อเนี่ยครับมันเกิดกล้ามเนื้อเกร็ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ค่ะ
เรายิ่งออกเนี่ยมันมันจะยิ่งให้เกิดหดตัวมากขึ้น
อ๋อ อา
นะฮะ
ยิ่งไปย้ำมันอีกเออ
ยิ่งไปย้ำมันอีกมันจะต่างกับโรคกล้ามเนื้อ
ค่ะ
นะดังนั้นควรให้หายก่อน
ค่ะ
พอหายเสร็จแล้วค่อยๆออกกำลังกายเป็นสเต็ปป้องกันไม่ให้เกิดการเกร็งตัวแต่ถ้า
อ่าไม่ใช่ว่าเป็นวิธีแก้ อ๋อ
อ่าใช่ป้องกันแต่เวลาเกร็งแล้วไปออกนี่ยิ่งยิ่งยิ่งเกร็งเลยครับ
อย่าคิดว่าออกกำลังกายแล้วจะทำให้หายจากไมเกรนไม่ใช่
หายครับยิ่งไม่ใช่ครับ
อืมค่ะ
ครับผมแนะนำแนะนำให้พักผ่อนให้มากที่สุด
ค่ะ
หลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้น
อืม
หลีกเลี่ยงปัจจัยกระตุ้นอย่างที่บอกแสงแดดกลิ่นอาหาร
อืม
อาหารนี่ก็สำคัญ
ค่ะ
อาหารนี่คือต้องหลีกเลี่ยงเลยของหมักดอง
อา
ของที่ทำให้ระบบย่อยไม่ดี
ค่ะ
อย่างเช่นของที่มีกลิ่น
ค่ะ
กลิ่นวานิลากลิ่นช็อกโกแลตอย่างเงี้ย
อันนี้เกี่ยวเหรอคะคุณหมอ
กล้วยหอมอย่างที่หมอบอกไมเกรนเนี่ยมันจะไวต่อความรู้สึกเพราะลักษณะอื่นๆมันเกร็งหมดแล้วเจออะไรที่มัน
ค่ะ กระตุ้นนิดนึงปวดเลย <chuckles> ค่ะ
กระตุ้นนิดนึงมันปวดเลยนะฮะ งั้น การหลีกเลี่ยงเนี่ยเป็นสิ่งที่เราควรทำนะ
ค่ะ ให้คุณหมอเน้นดีกว่าอาหารอะไรที่เราควรหลีกเลี่ยงคะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นไมเกรน
ครับ หมอจะแยกเป็นประเภทดีกว่านะฮะประเภทแรกเนี่ยอาหารที่เราต้องหลีกเลี่ยงคือพวกจัดเผ็ดจัด
ค่ะ อืม
เค็มจัดนะฮะ
อ๋อ
ต้องหลีกเลี่ยง
เข้าใจว่าทานเผ็ดแล้วทำให้หายปวด
มา
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
เพราะมันก็ยิ่งให้เราร่างกายเรายิ่งแบบ
เกร็งไปอีกอืม
เกร็งนะฮะแล้วก็อาหารที่กลิ่นที่มีกลิ่น
ค่ะ
กลิ่นแบบฉุนน้ำเอ่ออย่างเช่นกล้วยหอม
ค่ะ
อ่าหรือกลิ่นที่ให้รู้สึกกลิ่นชัดเจนกลิ่นว่ารู้เป็นเป็นกลิ่นของของอาหารชัดเจนช็อกโกลงช็อกโกแลต
ค่ะ
อ่ากลิ่นที่มีผสมแอลกอฮอล์
อืม
เหล้า ไวน์
ค่ะ
ต้องหลีกเลี่ยงนะฮะ
อืมพวกชีสพวกนมเกี่ยวด้วยไหมคะเคยได้ยินมา
ชีสพอกนมมีส่วนเกี่ยวแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนถ้าว่าพวกนี้จะทำระบบย่อยยาก
อืม ค่ะ
ครับผม
แล้วอาหารอะไรที่เหมาะสำหรับผู้ป่วยที่เป็นไมเกรนคะ
อาหารที่เหมาะอาหาร หนึ่งย่อยง่าย
ย่อยง่ายค่ะ
ย่อยง่ายอาหารที่ให้ระบบไหลเวียนดีอย่างเช่นผักขิง
ค่ะ อืม
ที่หมอกล่าวไปแล้วนะฮะผักขิงแล้วก็อาหารที่เป็นฟอกธัญพืช อาหารที่มี ที่มีฟอกถั่วที่มีแมกนีเซียมเยอะๆนะก็จะเหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นไมเกรน อาหารที่ช่วยนะให้กล้ามเนื้อคลายตัวดีขึ้นอย่างเช่นที่หมอบอกกลุ่มผักถั่วผักอะไรที่เป็นแมกนีเซียมเยอะๆ
ค่ะ
ก็จะ
อันนั้นช่วยได้
ช่วยได้นะครับผม
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็คืออาหารที่ควรหลีกเลี่ยงแล้วก็ควรรับประทานสำหรับผู้ป่วยที่เป็นไมเกรน
รับประทาน ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญก็คือถ้าออกกำลังกายก็คือเป็นตอนที่คือถ้าตอนเป็นไมเกรนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออก
ครับ
ค่ะรวมแต่ว่าถ้าคือเราจะป้องกันก็คือออกกำลังกายสม่ำเสมอได้
ในกรณีผู้ป่วยที่เป็นไมเกรนแล้วทำการรักษาแล้วดีขึ้น
ค่ะ
นะฮะดีขึ้นคุณหมอจะเป็นคนประเมินว่า
อืม
ควรออกวิธีไหนท่าไหน
ค่ะ
ซึ่งจะต่างกับโรคกล้ามเนื้อคือโรคกล้ามเนื้อให้ออกเลยแต่โรคไมเกรนเนี่ย
ค่ะ
โรคไมเกรนก็จะควบคุม
ค่ะ
นะหมอจะเป็นคนประเมินร่วมด้วยกับผู้ป่วย
อื
สมมติทำ
ม
รักษาไปแล้ว สามสี่ ครั้งผู้ป่วยมีอาการดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คุณหมอจะเริ่มให้ผู้ป่วยเริ่มว่ายน้ำแล้ว
อ๋อ
ว่ายน้ำสักห้านาทีแล้วก็ พักนะฮะเขาเรียกว่าฝึกกล้ามเนื้อ
ค่ะ อื
นะ
ม
นอกจากว่ายน้ำเสร็จแล้วคือให้เดินเร็ว
ค่ะ
ให้เดินเร็ว ในกรณีที่ผู้ป่วยดีขึ้นแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะคุณหมอก็จะแนะนำให้ว่ายน้ำเดินเร็ว และไม่ควรเดินในที่อากาศปิด
อืม
ไมเกรนสำคัญมากบางรายดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วบอกว่าออกกำลังกายทุกวันแต่ออกในบ้านซึ่งไม่มีอากาศถ่ายเท
ค่ะ อ้าว
ไมเกรนจะไม่เหมาะ ไมเกรนต้องการออกซิเจนมาก
อืม ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่ สิ่งที่คนที่เป็นไมเกรนควรปฏิบัติคือควรที่จะ ออกกำลังกายที่สนาม ที่มีสนามหญ้าที่มีต้นไม้เยอะๆและแนะนำให้เป็นช่วงเช้าระหว่างออกซิเจนแลกเปลี่ยนกับ
ค่ะ
ต้นไม้มันจะได้คลอโรฟิล
อืม ค่ะ
นะครับ
คุณหมอคะแล้วบางคนเนี่ยคือเขาปวดไมเกรนแล้วเขาก็บริหารเองอย่างเช่นแบบ
อืม ครับ
นวดขมับนวดคออย่างเงี้ยถือเป็นวิธีที่ถูกไหมคะคุณหมอ
คือไมเกรนนะครับ ออกคนมีคนถามมาเยอะเรื่องเรื่องเรื่องนี้นะครับเรื่องว่าเวลาเป็นไมเกรนชอบนวด
รู้สึกว่าเนี่ยนวดตรงนี้นวดตรงนี้นวดตรงนี้ช่วยได้ช่วยได้ไหมคะคุณหมอ
นวดเอง นะฮะ บางรายช่วยไม่ได้
อืม
บางรายก็ดีขึ้นนะฮะบางรายเนี่ยอย่างที่ตึงตึงเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้ายิ่งนวดเนี่ยยิ่งปวด
ค่ะ อืม
นะฮะยิ่งนวดยิ่งปวด วิธีการง่ายมากคือที่หมอใช้ความเย็นเลย
ค่ะ
ใช้ความเย็นถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์
อา
แต่ถ้าเป็นแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยการนวดเบาๆผ่อนคลายเบาๆในตำแหน่งที่ปวดมากก็จะให้เบาลงแต่ไม่หาย
อืม
งั้น ไมเกรนเนี่ย เป็นโรคที่ค่อนข้างจะไว เซนซิทีฟมาก
ค่ะ
การรักษาเองเนี่ยแม้แต่การกดจุดเองเนี่ยคุณหมอต้องมือนิ่ง ห้ามขยับมือ
ต้องโดนจุดจริง
ต้องโดนจุดแล้วก็ต้องค้างไว้ต้องนิ่งฮะ
ๆ อืม
วิธีการลงน้ำหนักก็ต้องค่อยๆลงฮะ
ค่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้กล้ามเนื้อเนี่ยสบายที่สุด
ค่ะ
ฮะและไมเกรนก็จะค่อยๆลดลง
ดังนั้นแสดงว่าการ
นะ
คือไม่มีท่าที่เราสามารถทำเองที่บ้านได้ใช่ไหมคะคุณหมอ ทางที่ดีที่สุด
ถ้า ในในในช่วงที่เป็นหนักๆยังไม่มีท่าแต่มีวิธีป้องกันนะครับคือใช้ความเย็น
ค่ะ ค่ะ อืม
หลับในที่มืด
อ่ะ
นะส่วนในการที่จะไปกดเองเนี่ยยังนะ
ยัง ยัง อย่าพึ่งเลยใช่ไหมคะคือเดี๋ยวกดผิดจุดมาแล้ว
อย่าพึ่งเลยครับควร เดี๋ยว เดี๋ยวกดแล้วไปส่วนใหญ่กดแล้วไม่ได้กดเฉยนะครับจากคลึงด้วย
อาใช่บางคนรู้สึกว่านวดแล้วดีขึ้น
อพอคลึงด้วยเนี่ย ช่วงคลึงเสร็จแล้วก็ปล่อยว่าดีขึ้นแต่พอตกประมาณสักชั่วโมงทำไมเป็นมากขึ้น
อา
อ่าอันนี้แหละครับ
คุณหมอถามอีกเรื่องหนึ่ง คนในปัจจุบันทำกันเยอะมาก บอกว่าปวดหัวไมเกรน ปวดคอบ่าไหล่ แล้วเขาไปนวดที่สถานร้านนวดอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นถือว่าทำให้เป็นมากขึ้นไหมคะ
ครับ
หรือว่าจริงๆผ่อนคลายช่วยได้
คือปัจจุบันนี้ร้านนวดหรือคุณหมอนวดเองได้รับการอบรมนะถ้าเจอคุณหมอที่ได้รับการอบรมที่ดีนะแล้วก็ผ่านมีประสบการณ์มีใบรับรองจากกระทรวงนะฮะก็อาจจะพอมีวิธีนะช่วยนะฮะการนวดอย่างที่หมอบอกการนวดที่ที่เข้าใจเขาเรียกการนวดทางการแพทย์
ค่ะ ค่ะ
นะอย่างที่หมอรักษาคือเรียกนวดทางการแพทย์
อืม
นะครับงั้นถ้าถ้าหมอนวดได้มีรู้สาเหตุรู้ลักษณะการก่อโรครู้ที่มาที่ไปของโรคก็จะก็จะไม่ทำให้เกิดอันตรายแต่ถ้า
ค่ะ อืม
คุณหมอคนที่เราไปนวดด้วยเนี่ยไม่มีความรู้ตรงนี้
อืม
ก็จะทำให้เป็นมากขึ้นได้
อืมเพราะจริงๆบางที่อาจจะทำให้แค่ผ่อนคลายมากขึ้น
ครับผม
แต่ว่าไม่ได้ทำให้หายใช่ไหมคะ
ถ้าไม่รู้ตำแหน่งก็อาจจะผ่อนคลายดีขึ้นอีกสองวันก็เป็นใหม่
อื
ครับผม
มค่ะ อย่างนี้อยากรู้ว่าวิธีการรักษาไมเกรนโดยการกดจุดนวด อย่างนี้แสดงว่ามันคือทำให้เราหายขาดได้จากไมเกรนหรือเปล่าคะคุณหมอ
กรณีวิธีการรักษาแบบกดจุดนะฮะคุณหมออยากแยกประเด็นอีกนิดหนึ่งนะครับคือถ้าเกิดจากฮอร์โมนเกิดจากฮอร์โมนไม่การวิธีการกดจุดจะจะไม่ไม่เกิดผลใดๆคือก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ค่ะ อืม
อาการก็จะไม่ลดลง
ค่ะ
นะฮะแต่ถ้าเป็นเกิดจากกล้ามเนื้อเนี่ยมีโอกาสที่จะดีขึ้นนะทำไปแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีขึ้นอีกยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ขึ้นอยู่กับผู้ป่วย
อืม
นะถ้าทำแล้วดีขึ้นผู้ป่วยได้มีการออกกำลังกายหรือมีการบริหารกายตามที่หมอพูด
ค่ะ
นะฮะการกลับมาของไมเกรนก็จะไม่กลับมา
ค่ะ
นะฮะแต่บางรายรักษาไปแล้ว สามสี่ ปีก็กลับมาใหม่
อา
นะเพราะว่า วิธีการรักษาของหมอคือทำให้ trigger point เล็กลง
ค่ะ
trigger point เล็กลงได้โดยวิธีการรักษาวิธีหมอ
ค่ะ
แต่หมอไม่สามารถที่จะรักษาให้ trigger point เนี่ย เพิ่มขึ้น เพราะ trigger trigger point เพิ่มขึ้นเกิดจากพฤติกรรมของ
อืมเราต้องแก้ที่พฤติกรรมของตัวเอง
ของเรา เราต้องแก้ที่พฤติกรรมของเราเอง
ค่ะ
ครับผม
ดังนั้นจริงๆแล้วก็คือการรักษาโรคไมเกรน อย่างที่หลายๆคนรู้ว่าแก้ง่ายๆ คือการทานยาแก้ปวด ซึ่งคุณหมอบอกว่าไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง
ครับ ครับผม
ค่ะ แล้วก็จริงๆแล้วเราควรจะเปลี่ยนที่พฤติกรรมของเราเอง
ถูกต้องครับ
รวมไปถึงการป้องกันง่ายๆ อย่างเช่นถ้ามีอาการเริ่มต้นแล้วก็รักษาด้วยความเย็นป้องกันด้วยความเย็นง่ายๆ
ครับผม ครับผม ครับผม
แต่ถ้าปวดแล้วอย่าไปออกกำลังกายเป็นความรู้ที่ผิดใช่ไหมคะ
ระหว่างปวดเนี่ยไม่ควรออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
ครับผม
เอาละค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้ได้ความรู้เยอะมากๆเลย คุณผู้ชมก็สามารถเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการรักษาโรคไมเกรนได้นะคะสำหรับวันนี้หงก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอมากๆที่มาให้ความรู้ ขอบคุณค่ะ และวันนี้หมดเวลาของรายการเพื่อชีวิตและสุขภาพแล้วค่ะ หงและคุณหมอต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ